มีใครในที่นี้ที่เจอปัญหาครับ เวลาลูกค้าสั่งครีม ซื้อคอร์สออนไลน์ เวลาที่ลูกค้าแบบเอ่อจะไปซื้อสินค้าและบริการและลูกค้าบ่นว่าของแพง เราอาจจะเคยเจอประเด็นนี้ หรือเราอาจจะเคยนะครับที่จะได้ยินคนอื่นๆพูด แน่นอนครับอ่าขอบคุณครับนะครับคำว่าของแพงนะครับ วันนี้ให้คุณเข้าใจความหมายในเรื่องนี้ก่อนครับว่าของแพงเนี่ยข้อหนึ่งไม่มีอยู่จริง ถ้าเกิดว่าวันนี้พี่อยากจะเป็นคนที่ขายดีเป็นนักขายมือทองของแพงไม่มีอยู่จริงครับ แต่ของแพงอันนี้อันนี้โอป้าสิ่งที่โอป้าแชร์วันนี้ให้เครดิตคุณพอแล้วกันนะครับโอป้าเคยทำขายตรงมาก่อน เคยเป็น downline คุณพอเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยการขายตรงนะครับ ก็เรียนรู้นะครับมาจากคุณพอด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งถ้าเป็นขายตรงแล้วก็ตอนที่อยู่แอมเวย์เงี้ยเป็นต้น เขาบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยบอกว่าของแพงแสดงว่าเรายังไม่นำเสนอคุณค่ามากพอครับ ไม่ได้บอกว่าเราไม่มีค่า แต่เรายังนำเสนอคุณค่าของสินค้าและบริการนั้นไม่มากพอยกตัวอย่าง คุณจะขายยาดม คุณได้ขายคุณค่าของยาดมนี้หรือยังนอกจากการดม ปกติเราขายยาดมจะต้องบอกว่าอะไรครับ ดมยาถูกไหมแต่จริงๆยาดมมันมากกว่านั้นครับอ่าเราก็อาจจะต้องสร้างประสบการณ์ เพราะฉะนั้นการสร้างคุณค่าของสินค้าและบริการสามารถทำได้หลายอย่างครับยกตัวอย่างเช่น ให้ลูกค้าเนี่ยได้ได้สัมผัสถึงประสบการณ์ หรือเขาเรียกว่า human touch นะครับอ่าจดไว้ได้ human touch นะครับยกตัวอย่างละกันอย่าง Apple นะครับ ตอนที่เขาเปิดตัว Apple เนี่ยกล่องของ Apple นะครับ หรือณปัจจุบันละกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำไม Apple ยังอยู่ได้ เรื่องนี้เป็นแนวคิดทางธุรกิจนะครับ Apple เนี่ยเวลาเราแกะกล่องออกมาถูกไหมครับ มันเหมือนกับเรากำลังแกะของขวัญอะไรบางอย่าง ในขณะที่คุณแกะกล่องขออนุญาตเนาะสมมติว่าคุณแกะกล่อง Samsung Oppo หรืออื่นๆ มันก็เหมือนแกะกล่องมือถือ คุณยังรู้สึกว่าโทรศัพท์ Samsung Oppo หรือ Huawei เป็นมือถือ ในขณะที่คนที่ใช้ Apple เวลาที่คุณไปกินข้าวกับเพื่อนๆ เขาก็จะชอบวางมือถือ iPhone ใครสังเกตครับ ถ้าเพื่อนมีมือถือ iPhone เพื่อนจะชอบวาง iPhone ไว้บนโต๊ะ ในขณะที่คุณมี Samsung อาจจะวางหรือไม่วาง แต่ส่วนใหญ่เขาวิเคราะห์มาแล้วครับ หลักการวิจัย คนมองเห็นเอ่อ Apple เนี่ยเป็นเครื่องประดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Apple นะครับสร้างประสบการณ์ให้กับคนก็คือว่า เมื่อคุณใช้ Apple มันแสดงถึงความหรูหราจริงไม่จริง ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง Apple แสดงถึงความหรูหรา Apple แสดงถึงความร่ำรวย คือเครื่องหนึ่งมันก็แพงเนาะสามสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเงี้ย มันก็แสดงถึงความร่ำรวย แสดงถึงความหรูหรา แสดงถึง packaging เชื่อไหมครับว่า option ของ Oppo เนี่ยยังไม่เยอะเท่ากับ Samsung Oppo หรือ Huawei เลย แต่ทำไม Apple เนี่ยสามารถที่จะครอง Market Share ในตลาดได้ เรื่องนี้โอป้าจะวิเคราะห์ให้คุณฟัง เพราะว่าโอป้าเองก็เคยอยู่ ดี แท็ก ตอนสมัยที่ Apple เข้ามาใหม่ๆ Apple นะครับทำข้อแตกต่างทำไม BlackBerry จึงตายไป BlackBerry มาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย Apple ตามมา แต่ก่อนหน้านี้มีโนเกียครองตลาด แต่ทำไม Apple ตีตลาดในประเทศไทยได้ ข้อหนึ่งเมื่อก่อนนะครับ คนไทยนะครับยึดติดในเรื่องของการกดใช่ไหมก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นคือโนเกียมันเป็นเจ้าตลาดนะครับ ในการกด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 สวัสดีครับทุกท่านพี่ซาสวัสดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอโนเกียกดคุณต้องเข้าใจว่าโลกนี้นะครับ product ทุกอย่างมี product life cycle มันมีการเปลี่ยนแปลงพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บโนเกียไม่ยอมเปลี่ยนอันนี้เรื่องจริง พอโนเกียไม่ยอมเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตลาดหรือหน้าจอหรือแบบระบบปฏิบัติการถูกไหมเคยใช้แบล็คเบอร์รี่โอ๊บโอ๊บเคยใช้นะครับแล้วใช้ไม่รอด <laughs> นิ้วใหญ่คือนิ้วเป็นคนแบบมือใหญ่อะนะครับใช้ไม่ได้นะคะแบล็คเบอร์รี่ใช้ไม่ได้เลยแบล็คเบอร์รี่ดังมากแต่ข้อเสียของแบล็คเบอร์รี่คืออะไรครับคุณต้องเล่นกันเองมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ สวัสดีครับพี่ปิ๋วและทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาที่คนเขาใช้แบล็คเบอร์รี่นะครับอ่าแบล็คเบอร์รี่เนี่ยจะต้องแบบเอ่อมี ไอ ดี กันใช่ไหมแล้วก็คุยกันแต่ว่า iPhone ครับมันตามต่อจากแบล็คเบอร์รี่ตอนนั้นโอป้าอยู่สมัยที่ iPhone เข้ามาใหม่ๆและแบล็คเบอร์รี่แล้วคนนี้ iPhone เนี่ยทำให้คนรู้สึกว้าวข้อหนึ่งมีการจองในขณะที่โนเกียขายดีแต่ไม่ต้องจองนี่คือความแตกต่างในตลาดอันที่สอง Apple ไม่มีปุ่มกดอันที่สามนะครับมันเป็นเหมือน iPod เป็นเหมือนคอมและทำทุกๆอย่างในหนึ่งเดียวและมี Security ที่มากกว่า เออเห็นนะมีหลายๆอย่างมีความบางมีความเฉียบและมีระบบปฏิบัติการที่ที่โลกต้องตะลึงเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์เปิดตัวหลังจากนั้นเมื่อเมื่อตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนะตอนที่โอป้าอยู่ซัมซุง เราเนี่ยโค่นโนเกียลงจนโนเกียแบบต้องกลายเป็น Microsoft ทุกวันนี้โนเกียก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่า ต่อให้โนเกียกลับมาทำใหม่นะครับสิ่งที่บิลเกตพลาดอย่างหนึ่งก็คือยังอยู่ในดีไซน์เดิมของโนเกียนั่นคือสิ่งที่ถึงมันจะเป็น Microsoft แต่พี่ต้องเข้าใจว่าคนน่ะจำภาพไปแล้วว่า Microsoft คือคอมพิวเตอร์และคนก็เลยเข้าใจว่ามันยากถ้าจะต้องมาอยู่บนมือถือเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ชอบคอมพิวเตอร์ก็อาจจะซื้อเป็นโนเกีย Microsoft แต่เอาจริงๆโนเกียใช้ไม่เสถียรเลยในในเรื่องของ Microsoft นะครับสวัสดีครับทุกท่าน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ Apple เนี่ย ซัมซุงเองเนี่ยพอโค่นโนเกียเสร็จก็มาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมเราโค่น Apple ยังไม่ได้พี่เชื่อไหมครับว่า Apple เนี่ยจะฝังอยู่แค่โอร้านโอเปอเรเตอร์โอเปอเรเตอร์คือ เอ เอส ทู ดี แท็ก นอกนั้นก็กระจายตามร้านมือถือนิดๆหน่อยๆถูกไหมครับแต่ทำไมยอดขาย Apple เติบโตครับเพราะว่ายอดขายเดียวสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ เพราะว่ายอดขายเดียวของช็อปนะครับยกตัวอย่างเช่นช็อป True เนี่ยมียอดขาย Apple มากกว่ายี่สิบล้าน โหพี่ยี่สิบล้านขายให้ใครบ้างวะไม่รู้แต่เยอะมากเลยนะครับมียอดขายเยอะมากครับเกินสิบล้านอะแต่ละช็อปนะครับโดยเฉพาะ เอ เอส เออยอดขายสูงมากกับ True สองเจ้านี้จะเป็นเจ้าที่ขายแบบ iPhone ดีมาก แล้วเขาจะมีเป็นสัญญาผูกมัดไว้อันนี้เล่าให้คุณฟังเลยนะมีเป็นสัญญาผูกมัดไว้ว่าแบรนด์อื่นเนี่ยไม่สามารถมาอยู่บนพื้นที่ Golden Location แทน iPhone ถ้าคุณสังเกตดีๆ iPhone จะอยู่หน้าสุดเสมอใน Operator จริงไม่จริง iPhone เนี่ยผูกสัญญาแล้วแบบเงินหนาเงินหนัก แล้ว iPhone มีงบในการทำการตลาดเยอะมากกว่าทุกๆแบรนด์เพราะอะไรครับทั้งที่ซัมซุงรวยมากนะครับซัมซุงนี่รวยติดอันดับโลกนะบริษัทซัมซุงแต่ว่า Apple ไม่ได้ใช้พนักงานขายครับ ใช้พนักงานขายเฉพาะช็อป iStudio แล้วเวลาที่คุณเข้าช็อปซัมซุงเข้าช็อป Oppo กับเข้าช็อป iStudio คุณรู้สึกไหมครับว่าพนักงานแม่งโคตรเก่ง ใครเคยเข้าช็อปไอ iStudio อ่ะพวก iStudio พวกที่เป็นช็อปของ Apple เออคือแบบพนักงานแม่งเก่ง แล้วแบบเราเหมือนกับเราได้เจอ technician จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะ ทุกคนขอบคุณครับ เราเจอสิ่งสิ่งนี้ทุกคนซัมซุงเองพยายามหาคำตอบอย่างโอป้าตอนนั้นนะครับ เราก็สามารถกินยอดแชร์จาก iPhone ได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากพอ สุดท้าย iPhone ยังเป็นอันดับหนึ่ง แต่ทำไมซัมซุงบอกว่าตัวเองเป็นอันดับหนึ่งของของของมือถือในตอนนั้น เพราะว่าเขาเปรียบเทียบกับมือถือโดยรวมนะครับ โดยรวมนะครับ ถ้าโดยรวม Apple มันก็ต้องน้อยกว่า แต่ถ้าเอาสัดส่วนที่มาสู้กัน Apple มีมีน้อยสาขา พี่เข้าใจไหมพี่นึกภาพตามนะซัมซุงขายทุกร้านค้าไม่ว่าจะต่างอำเภอ หรือในเมืองหรือแบบนอกเมืองต่างตำบลขายหมด แต่ว่า Apple มีเฉพาะร้านที่เป็นช็อปหรือร้านมือถือใหญ่ ๆ พี่ดูสิครับ แต่ยอดขายแบบเกือบครึ่ง เพราะอะไรครับ เพราะว่าการตลาดของเขาทำไมคนไม่รู้สึกว่าซื้อ Apple แล้วแพง เพราะว่าเวลาที่คุณไปจับ Apple เวลาที่คุณเปิดกล่อง Apple คุณมีสิ่งที่เรียกที่ที่สตีฟ จ็อบส์ใส่ไปเขาเรียกว่า human touch human touch คือทำให้มนุษย์เนี่ยสัมผัสถึงประสบการณ์มากกว่า รู้สึกว่าตัวเองเป็นบอทหรือไอ้สิ่งที่เราซื้อเป็นบอทเพราะอะไรถ้าเกิดว่าวันนี้คุณซื้อโทรศัพท์ยี่ห้ออื่น อันนี้เป็นแบบเป็นมุมมองในการเปรียบเทียบให้คุณฟังนะ คุณซื้อโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นก็ดีครับ แต่มันเหมือนคุณแกะกล่องมือถือธรรมดาไง แต่ Apple มันจะมีแบบกล่องมันจะ smooth อ่ะ ใครมี Apple อยู่ในมือคุณจะรู้ว่าใครมี iPhone อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น MacBook หรือจะเป็นโทรศัพท์หรือจะเป็นคอม คุณจะรู้ว่ามัน smooth มาก เวลาที่คุณแกะกล่องนะครับ หรือแกะทุกๆส่วนอ่ะ ทุกชิ้นส่วนของ iPhone มันจะแบบ มันจะนุ่มละมุนมือแล้วมันจะเหมือนกับ เราค่อยๆแกะของขวัญ คุณจะเห็นว่าสมมติอ่ะก่อนหน้านี้มันมี iPhone เปิดตัวใช่ไหมครับ คนก็จะลงคลิปวิดีโอเยอะมากว่าตัวเองอ่ะได้ไปซื้อแล้ว แล้วคนก็จะชอบรีวิวว่าแกะกล่อง Apple ออกมาช้าๆ แน่นอนครับ ในตอนที่ก่อนหน้านี้ iPhone เปิด iPhone สิบสอง ใช่ไหมครับ ก็มีคนลงคลิปวิดีโอมากมายทั้งในช่อง TikTok และ YouTube เป็นถึงเรื่องของการเปิดกล่อง เออ unbox อ่าเป็นการ unbox นะครับ พอเปิดกล่องมาปุ๊บเขาจะเปิดแบบช้าๆ และก็ค่อยๆแบบจับมันออกมา ค่อยๆรู้สึกถึงความหรูหราของ iPhone นี่แหละครับ คือสิ่งที่ iPhone แบบทำแล้วแบรนด์อื่นยังทำไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ถึงโอป้าจะอยู่ซัมซุงแต่โอป้าก็รู้ว่า experience มันต่างกัน เพราะว่าอะไร สมมติเหมือนเหมือนกรณีที่สองคุณเดินเข้าไปที่ช็อปซัมซุงมันจะมีแค่สองคนเท่านั้นที่เก่งในเรื่อง technical เขาเรียกว่าซีซ่านะครับ นี่ก็เคยทำมาก่อนถึงรู้นะครับเขาเรียกว่าซีซ่าแต่พนักงานขายอ่ะมันไม่ใช่พนักงานขายที่เจ๋งไปเลยไง มันเป็นพนักงานขายที่เป็นแบบเป็นพนักงานขายขายก็คือขายอะพี่ กูขายอย่างเดียว กูไม่ได้บริการ แต่ในช็อปซัมซุงจะมีแค่สองคน ในขณะที่คุณเข้า iStudio เนี่ยทำไมคนรัก Apple ทุกคนแม่งเก่งหมด เออ บอกเลย แล้วคนที่อยู่ Apple น่ะพนักงานทุกคน Security ด้วยในเรื่องของข้อมูล จะมีใครไปหลอกถามข้อมูลไม่บอก <laughs> คือพวกพวกโอป้าเนี่ย จะต้องไปหาข้อมูลมาให้ได้ว่า Apple ขายเท่าไหร่ มันไม่ยอมบอก <laughs> เออมันเก็บ Security มากนะครับ เขาจะเป็นคนที่ loyalty มาก แม้แต่พนักงานเขาจะถูก มันจะมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ใน iPhone ที่เขาเรียกว่า culture นะครับ culture ของ organize นะครับ ก็คือเป็นแบบเป็นวัฒนธรรมขององค์กรน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเองใช้ iPhone คุณก็จะมี culture บางอย่างของ iPhone คุณคิดว่าคนที่ใช้ iPhone ชอบทำอะไรกับมือถือครับอ่ะใครใช้ iPhone มีไหมมีไหมบางคนบอกไม่ได้ใช้เลยค่ะ ใครใช้ iPhone ครับอ่ะใครใช้ iPhone ลองพิมพ์มาหน่อยมีไหมในนี้มีใครใช้ iPhone ไหมครับ คนใช้ iPhone เนี่ยเขาชอบทำอะไรกับมือถือครับ เออ เช่นเล่นโหมดนี้โหมดนั้นหรือทำอะไรกับมือถือลองดูครับ ลองดูมีไหมมีไหม มีใครใช้ iPhone ไหมเนี่ยนะครับ หรือมีแต่คนใช้ Android ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะถ้ามีก็ลองพิมพ์มาไว้นะครับ เดี๋ยวจะพูดประเด็นต่อไปต่อ คนที่ใช้ iPhone เนี่ยอย่างที่บอกวางปุ๊บนั่นคือหรูหรา จับปุ๊บนั่นคือดีงาม มี Security จริงๆ แล้วกล้องเนี่ยยังไม่สวยเท่า Android ด้วยซ้ำแต่เขาขายประสบการณ์ คุณจะเห็นว่าโฆษณาของ Apple ทุกตัวขายประสบการณ์ในการถ่ายรูปจับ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 เป็นการถ่ายรูปอย่างเช่นก่อนหน้านี้มันจะมีรูปอะไรว่าคนแบบเล่นอะไรนี่แหละอยู่ทะเลทรายนะครับ แล้วก็แบบเหมือนกับตีลังกาหรือทำอะไรสักอย่างนะครับอ่าใช้ซัมซุงมีแต่คนใช้ซัมซุงใช่ไหมอ่านะครับอ่าไม่ค่อยมีใครใช้ iPhone ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะขายประสบการณ์ว่าถ่ายรูปแล้วได้เป็นช็อตหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ แน่นอนครับ มันคือการขายคุณค่าและประสบการณ์ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนเข้าไปซื้อ Apple จึงไม่เคยต่อราคา คุณไม่เคยมีข้อแม้ว่า Apple มันแพง แต่คุณอยากได้เพราะว่ามันหรูหราสมฐานะกับคุณยังไงล่ะครับ นั่นคือการที่คุณจะขายของแพง อันนั้นแค่ยกตัวอย่าง Apple ละกัน สวัสดีครับพี่อีทนะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างละกันการที่คุณจะขายสินค้าที่ราคาสูงได้นะครับ หรือสินค้าและบริการที่ราคาสูงมีทางเดียวครับ คุณจะต้องนำเสนอคุณค่านำเสนอในด้านอารมณ์ที่เขาจะได้รับคุณค่าที่เขาจะได้รับในเชิงอารมณ์ เพราะว่าถ้าเรานำเสนอนะครับ คุณค่าในเชิงเหตุผล เช่น จ่ายราคาสมมตินะ จ่ายราคาสามหมื่นแล้วได้เครื่อง iPhone ไป คนจะไม่ซื้อ iPhone iPhone ไม่เคยโชว์จุดขายที่เป็นราคาครับ iPhone โชว์จุดขายด้าน Experience ทั้งหมดเลย ใครคิดว่าคุ้นๆครับกับโฆษณา iPhone ทุกตัว iPhone จะไม่พูดถึงราคา iPhone จะพูดถึง ถ้าถ้าคุณสังเกตโฆษณา iPhone ลองดูย้อนหลังใน YouTube ได้นะครับ มันจะเป็น unbox เหมือนกับว่าเฮ้ยมันคือของขวัญจากพระเจ้า มันคือสิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิต มันคือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอะไรเงี้ย เออ เนี่ยเขาขายสิ่งนี้นะ เหมือนโรเล็กอะยกตัวอย่างเคสที่สองแล้วกันแก่ให้ฟัง ทำไมคนไปซื้อโรเล็กซ์ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเฉพาะที่เป็นแบบคุณเข้าใจว่ามีแต่คนรวยเท่านั้นซื้อ พนักงานประจำบางคนก็ใส่โรเล็กได้นะครับ เพราะว่าถ้าจริงๆแล้วอะเหมือนคุณผู้หญิงแล้วกันคุณชอบหลุยส์วิกตอง ถ้าคุณอยากได้คุณซื้อป่ะ ซื้อ อ่ะโอป้าเห็นพนักงาน กสิกรแล้วกัน ใช้หลุยส์วิกตองนะจ๊ะ พนักงานกสิกรเนี่ยพนักงานเนี่ยนับเงินแต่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 เนี่ยเขาซื้อหลุยส์วิกตองนะ เพราะว่าความอยากมันเคยห้ามผู้หญิงผู้ชายได้ไหมครับ ไม่ได้ เออ มันไม่ได้ต้องเป็นเศรษฐีหนึ่งไปซื้อโรเล็กได้ซะหน่อยอายกตัวอย่างโรเล็ก โรเล็กไม่ได้ขายความแพงจริงๆราคาของโรเล็กแบบราคาสูงมาก แต่ว่า ข้อหนึ่งครับ เขาขายความภาคภูมิใจ คุณเห็นโลโก้ไหมครับ มันจะเป็นรูปมงกุฎ เออ เหมือนกับมันเป็นแบบ ถ้าคุณซื้อโรเล็กได้ มันเป็นเหมือนรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ เออ ใครนึกภาพตาม คุณสามารถดูโฆษณาเหล่านี้ได้ตาม Google หรือ YouTube นะครับ มันคือความภาคภูมิใจ สังเกตไหมครับ แบรนด์ดังๆ เขาไม่ได้ขายในเรื่องอะไรครับ เขาไม่ได้ขายในเรื่องของราคา ยกตัวอย่างพี่หลายท่านเนี่ย อาจจะใช้น้ำหอม ใครใช้น้ำหอมยี่ห้อแบรนด์เนมครับ ไม่เอาแบบมาดามฟินไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> แบรนด์เนมคือแบบที่แบบขึ้นห้างอ่ะ ใครใช้น้ำหอมแบรนด์เนมครับ อ่ะพิมพ์มาหน่อยว่าใช้นะครับ เช่นอะไร เออมันมีอะไรคือ ซี ซี เหรอ ซี ซี อะไรอีกพี่จอย มันมีอะไรอีกที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ ซี ซี อะไรอีกของโอป้าใช้ Jo Malone เนี่ยต้องไปซื้อที่พารากอนกับเซ็นทรัลชิดลมมีแค่สองที่นะครับอย่างโอป้าใช้ Jo Malone นะครับ Jo Malone นี่หอมแบบเหมือนอาบน้ำใหม่นะครับหรือบางคนใช้อะไรมันมียี่ห้ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ <laughs> แม่งจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ คือจำเฉพาะยี่ห้อที่ตัวเองใช้ได้นะ แต่เอาง่ายถ้าเกิดว่าคุณใช้สินค้าแบรนด์เนมเนี่ยน้ำหอมเนี่ยมันราคาขวดละห้าพัน ห้าพันขึ้น คุณคิดว่าทำไมคนคนหนึ่งไปใช้น้ำหอมมันนั้นครับอ่ะลองวิเคราะห์ช่วยกันดีไหมครับ เราจะได้แบบตกผลึกเรื่องการขายของแพง เราจะได้ขายของแพงได้ทำไมคนเนี่ยยอมจ่ายให้กับพวกน้ำหอมที่ราคาห้าหกพันขึ้น แน่นอนครับ Jo Malone เองก็ห้าพัน up เหมือนกันทำไมเราถึงยอมจ่ายครับอ่าทำไมเราถึงยอมจ่ายยกตัวอย่างแล้วกันพี่ลองพิมพ์มานะ ถ้าใครที่เคยใช้นะครับ ใครที่ไม่เคยใช้ก็ลองดูอ่าอย่างเช่นกลิ่นหอมติดทนนาน อ่า หรือยกตัวอย่างอย่างโอป้าเนี่ยเข้าช็อป Jo Malone Jo Malone เนี่ยเป็นน้ำหอมดังของอังกฤษนะครับ โอป้าเนี่ยก็ใช้แล้วตอนที่ไปอังกฤษนี่ก็ไปหากว้านซื้อเหมือนกันนะครับ คือมันดังมากนะครับ แล้วมันก็หอม ข้อหนึ่งหอมติดทนนาน ข้อสองโอป้ารู้สึกภาคภูมิใจที่ฉีดทุกครั้งที่ฉีด Jo Malone รู้สึกนอกจากหอม นอกจากกลิ่นหอมแล้ว มันเหมือนกับมันรู้สึกเหมือนกับ รู้สึกเจ๋งอะไม่รู้ดิ เวลาที่โอป้าเอาตรงนั้น <laughs> เวลาจะไปจีบสาว ฉันจะต้องฉีดอันนี้พี่ ฉีดหลังหู ฉีดข้อมือ ฉีดตามข้อพับ จริง ๆ คือเวลาที่จะไปจีบสาวอ่ะโอ้โห ทุกครั้งโอป้าจะต้องไปประชุมซัมซุงที่กรุงเทพเดือนละหนึ่งครั้ง โอป้าก็จะไปที่พารากอนหรือไม่ก็เซ็นทรัลชิดลม โอป้าก็จะไปที่ช็อปโจมาโลน ทุกครั้งเนี่ยถ้าไปซื้อโจมาโลนแล้วฉีดจะมั่นใจมากกว่าที่ฉีดพวก Exit หรือไออื่นๆอะที่ซื้อตามเซเว่น คือเหมือนเรา ราคามันบอกมาตรฐานอะไรบางอย่าง อืม อันนี้โอป้าก็เลยรู้สึกเฮ้ยถ้าใช้โจมาโลน รู้สึกว่าเวลาไปจีบสาว สาวรู้สึกเคลิ้มด้วย <laughs> สาวรู้สึกเคลิ้มด้วย อันนี้เป็นต้นนะครับ เราพอเราใช้ตัวนี้เรารู้สึกมั่นใจ เรารู้สึกภาคภูมิใจ และด้วยมันเป็นแบรนด์อังกฤษ เวลาที่เราเข้าไปที่ช็อปเขาก็จะผูกของเอ่อผูกอะไรผูกโบของขวัญให้เรานู่นนี่นั่น เป็น packaging ที่น่ารักมากๆ การบริการที่ดีเยี่ยม มันเหมือนกับได้ในเรื่องของ เนี่ยมันคู่ควรกับความเหนือชั้นของฉันอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะตอนนั้นก็เริ่มมีเงินขึ้นมาระดับหนึ่งละนะครับ จากการขายออนไลน์ รู้สึกว่าเราเหนือระดับ คือเวลาที่คุณไปเดินเข้าช็อปรถญี่ปุ่นกับเดินเข้าช็อปรถเอ่อพวกเบนซ์ละกันเบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู คุณจะรู้สึกเหนือระดับคนละแบบจริงไม่จริง เวลาที่คุณไปมอเตอร์โชว์คุณไปดูรถบรรทุก กับคุณไปดูรถญี่ปุ่นอ่ะแล้วก็คุณก็ไปดูรถยุโรป เวลาที่คุณเดินเข้าโซนรถรถยุโรปอ่ะคุณจะรู้สึกหรูหราหมาเห่าจริงไม่จริง เออ ใครรู้สึกว่าเดินเข้าบิ๊กซีรู้สึกว่าเป็นคนทั่วไป แต่เวลาที่เดินไปพารากอนคุณรู้สึกเหนือระดับมากขึ้นใครรู้สึกใช่พิมพ์ใช่ครับ เวลาที่คุณไปเดินห้างสยามพารากอนอ่าหลายคนอาจจะเคยไป หรืออ่ะเอาพารากอนแหละดีสุดแล้วเพราะมันก็หรูสุดแล้วนะครับ หรืออย่างเช่นอิมพีเรียมนะครับอ่าอะไรอิมพีเรียลเคียมภาษาอังกฤษลิ้นรัวนะครับโทษที <laughs> เออนะครับ จริงๆมันมีห้างห้างที่เยอะนะครับ อยู่ในกรุงเทพโอ้โหลิ้นพันกันเมื่อกี้โทษทีอิมพีเรียล เออแม่งแบบภาษาอังกฤษเพี้ยนไว้ใหญ่นะครับ สัญญาว่าจะพูดให้ดีขึ้น คุณรู้สึกหรูหราหมาเห่าใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะครับไปเดินที่ห้างพารากอนเราจะแต่งตัวขาสั้นไหมครับ ไม่ค่อยแต่ง เราจะแต่งแบบขายาวหรืออาจจะเป็นกระโปรงหรือชุดสวยๆถูกไหมครับ เหมือนกับว่าสถานที่มันเป็นบริบทที่ทำให้คุณต้องหรูหราหมาเห่าด้วย จริงไม่จริง ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเนี่ยสามารถนำเสนอคุณค่าให้คนรู้สึกหรูหราหมาเห่า รู้สึกภูมิใจ ขายในเรื่องเชิง emotion ครับ แล้วคนจะยินดีจ่ายเงินแพง และที่สำคัญนะครับ อย่าไปแย้งถ้าลูกค้าบอกว่าของแพง ไม่แพงหรอกไม่แพง ห้ามเถียง โอเคไหมครับ ห้ามเถียงว่าของแพง ให้บอกว่าโอ้ วิธีการตอบนะครับ สมมุติลูกค้าพูดใน inbox หรือเจรจาสดก็แล้วแต่ เฮ้ยของแพงอ่ะ คอร์สคุณแพงเกินไปอ่ะ ไม่แพงค่ะไม่แพง ไม่ไม่ได้นะครับ ห้ามตอบแบบนี้ หรือบอกเฮ้ยคอลลาเจนแพง ไม่แพง เชื่อไหมคอลลาเจนบางทีอ่ะสองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ ถ้าคนมันจะไม่ซื้อมันก็บอกว่าแพงอยู่นั่นแหละ หน้าที่คุณครับ ดูดีๆนะครับ วิธีการตอบ อ๋อ เมื่อกี้คุณพี่บอกว่าแพงใช่ไหม ใช่ แพงมากเลยครับ โอป้าก็เห็นด้วยนะ ตอนที่โอป้าแบบมาใช้แบรนด์นี้แรกๆ แพงมาก โอป้าไม่อยากจะซื้อเลยแบบไม่ค่อย work เห็นด้วยกับลูกค้าก่อน ประเด็นที่หนึ่ง จากนั้นประเด็นที่สอง ถามคำถามคืนครับ เช่น โหพี่เมื่อกี้อยากจะบอกเลยว่าแบบโอป้าก็รู้สึกแพงเหมือนกัน ไอ้แบรนด์เนี้ยพอใช้แล้วแบบ ไม่อยากจะกินจะใช้เลยให้น้อยมากแล้วรู้สึกแพงมากเนาะพี่เนาะเขาก็จะบอกใช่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 เออ คือเป็นแบบเดียวกันก่อน จากนั้นคุณก็บอก เออพี่ถามจริง แล้วสำหรับของที่ราคาไม่แพงสำหรับพี่ หรือของที่มันคุ้มราคาสำหรับพี่มันคืออะไร ถามความหมายเขาคืนไปครับ ว่าไอ้คำว่าแพงอ่ะแปลว่าอะไร หรือคำว่าคุ้มสำหรับเขาคืออะไร เขาก็จะเริ่มพูดมา จากนั้นนักขายมีหน้าที่ตั้งใจอ่านถ้าเป็นกรณี inbox นักขายมีหน้าที่ตั้งใจฟังกรณีเจอหน้ากันสดหรือตั้งใจฟังกรณีอยู่ที่โทรศัพท์ คุณตั้งใจฟังก่อนว่าลูกค้าคุณติดอะไร อ๋อ คุ้มกับแพงสำหรับเขาหมายความว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือจริงๆเนี่ยโอป้าบอกเลยว่าบางคนเนี่ยอะยกตัวอย่าง ซื้อคอร์สออนไลน์ราคาถูกก็ยังว่าแพง บางคนซื้อคอร์สแพงก็ยังคิดว่าถูก เพราะการนำเสนอคุณค่ามันอยู่ในที่มุมมอง สวัสดีครับขอบคุณครับอ่ามันอยู่ที่มุมมองจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นเห็นด้วยก่อนแล้วยิงคำถามไปว่าเขาคิดอย่างไร เพราะอะไรครับ ถ้าคุณไปให้เหตุผลว่าสินค้าไม่แพงเพราะอะไร คุณจะกลายเป็นแมงสาบและไอ้ตัวร้ายสำหรับลูกค้าทันที คุณต้องให้ลูกค้าเนี่ยคิดได้ด้วยตัวเองครับว่ามันแพงเพราะอะไร มันถูกเพราะอะไร เออคุณพี่หนูถามนิดนึง เมื่อกี้เนี่ยไหนๆเราก็เห็นด้วยกันแล้วว่าเรามันมันแพงนะพี่เนาะหนูก็เห็นว่ามันแพงสำหรับพี่เนี่ยสำหรับโอป้าน่ะคิดว่ามันแพงเพราะมันได้น้อยสำหรับพี่คิดว่าอะไรครับ เออ คือคุณถามแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนกันน่ะโอป้าคิดว่ามันแพงแบบนี้แล้วพี่คิดว่ามันแพงแบบไหนครับ เขาก็จะเริ่มพูดมาแพงแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น โอ้ โอ้ แล้วคุณต้องจับประเด็นครับว่าจุดไหนมีจุดที่เป็น pain point ไหม แล้วค่อยแทรกสิ่งที่เรียกว่า benefit เข้าไปตอบโจทย์เขา ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับ